ให้สวยใหญ่สูงใหญ่สวัสดีครับสวัสดี f อช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาเที่ยวชมสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับตัวนี้เป็นทางรถไฟที่เขาเรียกว่าอะไรนะรถไฟสายมรณะนะครับ ดูแล้วดลายหินในก้อนใหญ่เบ้อเล่เลยนะ ตัวนี้ลักษณะหินนี่เป็นหินหินก้อนใหญ่นะครับเหมือนหินที่ทะเลศึกใช้ค้อนทุบด้วยมือนะครับเสียงหูรถไฟรอเปล่าลเหรอเฮ้ยมันว้่วววมาเหมือนได้ยิน การตอกมอนรถไฟส,สมัยโบราณไม้มอนนี่สมัยสงคราโลกนะครับเนี่ยใช้ไม้อยู่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนลักษณะสภาพอยูย่น,นี้หมดรถไฟเดี๋ยวเราจะไปข้ามแม่น้ำแควกันตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาบ้างแล้วนะ เนี่ยครับหินใหม่จะเป็นลักษณะยนี้ครับหินใหม่นยยนคนเรียก,กอย่างนี้นะหินใหม่นี้เราก็เข้ามาสู่สะพานข้ามแม่น้ำแคว ทานแห่งประวัติศาสตร์เดี๋ยวจะพาไปชมวิวการสะพานกนะางแม่นม้ำ ครับเรือเร็วมาครับเผือเร็วเร็วมาแล้วบรรยากาศแม่น้ำแฟรนะครับแม่น้ำแฟรใหญ่ ครับดานโน้นเป็นตลาดาฉเฉลยศึกนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปกันต<ม>รงนู้นบรรยาการของนี้ก็จะเป็นร้านอาหารสวยนะสวยนะครับ,ร,บร้านอาหารติดริมแม่น้ำน้ำไหลตลอดทั้งปีเลยนะครับ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับอ่ะอ่ะอ่ะ,อ,ะอย,อย,อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่น้ำไหลตลอดเลยนะครับน้ำไม่นักแคว ตอน <c oughs> นี้เราก็อยู่กลางแม่น้ำแล้วนะครับกลางลำน้ำแล้วนะครับ <c oughs> เส้นทางด้านหน้านี่จะไปสิ้นสุดนู้นเลยนะครับน้ำตกสายโยกเป็นเส้นทางสุดท้ายสถานีสุดท้ายนะครับณปัจจุบันนี้นะครับน้ำตกสายโยก เชี่ยวมากเลยนะครับไหลเชี่ยวมากเลยแม่น้ำไหลแรงมากเลยครับเราจะข้ามไปฝั่งฝั่งเป็น เฉลศึกแล้วาจะไปชมต้นไม้สวยๆ <c oughs> <c oughs> เสียงนกเขาร้องงงเลยนะ ไม้หมอนมีแต่ท่อนใหญ่ๆนะครับไม้หมอน,นครับไม้หมอนไม่รู้ไม้อะไรนะใช้ใช้ใช้ไม้เป็นมหาศาลมากเลยนะครับแล้วก็เหล็กใช้ไปเยอะมาก นาถึงตรงนี้ก็จะเป็นโล่งๆเลยนะครับเนี่เป็นไม้หมอนไม้หมอนใหม่นะตัวนี้ตัวนี้เป็นไม้หมอนใหม่ที่มาเปริมนะครับ บากาศข้งล่างก็ต้นไม้สวยงามน,นะครับอันนี่เป็นตลาดทะเลศึกตลาดทะเลศึกน่าจะเป็นกลางคืนนะตลาดกลางคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจบรากาศต้นไม้ล่มรื่นดีนะครับฝั่งนี้ ไปชมด้านล่างกันตอนนี้เราลงมาด้านล่างนะครับมาชมบรรยากาศด้านล่าง อากาศแม่น้ำไหลเชี่ยวมากเลยหญ้าสวยมากสีสดใสดูนะฮะทรายหินทรายหินกรวดทรายหอยแค็งด้วยน้ำใสเลยน้ำใสมาก รกาศแม่น้ำแควสะพานข้ามแม่น้ำแควนี่เป็นตลาดเฉลยศึกนะครับต้นไม้สูงใหญ่สวยงามนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติช่องคนรักป่านะครับวันนี้พามาเยี่ยมชมสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับจังหวัดกาญจนบ,บุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ